365 Channel ของเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเทศกาลสังฆทาสักวาของชาวเนปาลกันค่ะ ซึ่งเทศกาลนี้เป็นตำนานของคนใจบุญที่ชำระหนี้ให้ชาวเนปาลในปี 879 บิกรามซัมบัตตามปฏิทินเนปาล ซึ่งเรื่องราวได้เกิดขึ้นจากคำทำนายของนักโหราศาสตร์จากบักตาบูได้ทำนายว่าหากทรายจากแม่น้ำบิชนุมาตีและดราวามาตีรวมตัวกันในเวลาที่เหมาะสมทรายเหล่านั้นจะกลายเป็นทองคำค่ะ และเมื่อพระเจ้าอานันต์มันทละกษัตริย์แห่งบักตาบูในขณะนั้นได้รับทราบถึงคำทำนายดังกล่าวจึงได้ส่งคนงานไปขนทรายที่แม่น้ำทั้งสองทันที ในขณะเดียวกันสักวาเห็นว่ามีคนไปเก็บทรายมากมายจากแม่น้ำดังกล่าวและเขาเองเป็นพ่อค้าท้องถิ่นยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าทรายที่คนกำลังเก็บอยู่นั้นจะต้องมีประโยชน์ต่อเขาในอนาคตแน่นอน เขาจึงตัดสินใจซื้อทรายมาเก็บไว้เช่นกัน และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นเมื่อในรุ่งเช้าสักวาได้พบว่าทรายทั้งหมดที่ตนได้ซื้อไว้นั้นกลายเป็นทองคำ และแทนที่จะใช้ทองคำเหล่านั้นเพื่อความสุขของตนเองและครอบครัวเขากลับใช้ทองคำเหล่านั้นชำระหนี้ให้ทุกคนในราชอาณาจักรเนปาล เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 รัฐบาลเนปาลได้ประกาศให้สังฆทาสักวาเป็นหนึ่งในวีรบุรุษแห่งชาติของเนปาล และรัฐบาลได้จัดตั้งสถาบันสังฆทาสักวาเนชั่นอะคาเดมี่โดยใช้ชื่อบิดาผู้ก่อตั้งในยุคนั้น ถึงแม้ว่าสังฆทาสักวาจะเป็นบุคคลทั่วไปแต่ได้รับการยอมรับและการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศ และบันทึกได้บอกว่าเขาเป็นพ่อค้าชาวเนวาที่มีวรรณะต่ำกว่าจะเป็นเจ้าของทองเหล่านั้นแต่สังฆทาสักวาเป็นผู้ปลดปล่อยชาวเมืองกาฐมาณฑุด้วยการนำทองคำเหล่านั้นชำระล้างหนี้ทั้งหมดและถือว่าเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของชาวเนปาลและกำหนดให้เป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวเนปาลตามปฏิทินเนปาลนับจากนั้น
Happy New Year!